สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ล่าสุดนะครับบอยศิริชัยก็ได้ โพสต์ ความรู้สึกจากข้างในถึง พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ บอยเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ว่า ผมไม่เคยเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นคนเสียงดีนะครับ ผมอาจจะเป็นคนโชคดีต่างหากไม่ดีไม่เด่นมากมายแต่ก็อยู่ตรงนี้ได้20กว่าปีมาทำวงของตัวเอง พี่น้องให้โอกาสเจ้าภาพให้การแสดงแสดงที่ไหนพี่น้องก็ตามชมตามเชียร์ตำหนิเรื่องเสียงร้องเนี่ยผมยอมรับเลยพื้นฐานก็ไม่ใช่คนเสียงดีแล้วก็ใช้เสียงมา20กว่าปี ประคับประคองมาได้ถึงวันนี้ก็ถือว่าผมคุ้มค่าแล้วนะครับ จริงๆครับเรื่องแบบเนี้ย มันอาศัยเทคนิคได้นะครับบางคนเสียงไม่ดี ท่านผู้ชมสงสัยไปว่าบางคนเสียงไม่ดีเพราะอะไร เพราะเรื่องของกรรมพันธุ์เรื่องของเรนจ์เสียงนะครับน้ำเสียงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันฉะนั้นเสน่ห์ต่างกัน เสน่ห์ต่างกันยังไงบางคนเนี่ยมีเสียงที่หลากหลายแล้วก็แต่ละคนก็จะ มีเทคนิคในการร้องที่แตกต่างกันนะครับ เสียงที่หลากหลายเนี่ยคือมันจะมีเสียงทุ้มเสียงต่ำเสียงสูงใช่ไหมอยู่ที่โทนเสียงของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนแล้วจะทำอย่างไรให้คนจดจำเราให้ได้มากที่สุด จริงๆแอดดูกระสือว่าเสียงเนี่ยไม่ใช่จุดสำคัญละแต่จุดสำคัญที่สุดคือเทคนิค และเทคนิคเนี่ย แต่ละคนจะเอามาใช้ในวิธีที่ต่างกันและไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง บอยศิริชัยเนี่ยเขาก็ได้กล่าวต่อนะว่าตอนนี้ผมก็สร้างเด็กๆขึ้นมา ในวงก็มีศิลปินที่มีคุณภาพเสียงดีน่าสนใจหลายคนคือประมาณว่า บอยเนี่ยเขาจะไม่โฟกัสในตัวเขาแต่เขาจะ ยกเครดิตความดีและความสามารถให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในวงของเขาเนี่ยถือว่าเป็นบอสที่ดีมากๆครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่า เสียสละและเข้าใจนี่คือคนที่มีความเป็นหัวหน้าสูงจะไม่อวยตัวเองนะจริงๆแอดดิเคยดูบอยครั้งหนึ่งนะเรารู้สึกว่าเราอะชอบเสียงเขานะแต่ตัวของเขาเองอะกลับไม่พอใจในเสียงของเขา แต่เราไปดูเนี่ยเราว่าเสียงเขาดีใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้ไหมมันจะสลับกันใช่ไหม เนี่ยเราก็เลยมองว่าอันนี้คือเสน่ห์ของบอยคือเขาเป็นคนที่แบบถ่อมเนื้อถ่อมตนไม่คุยว่าตัวเองเสียงดีมากอะไรประมาณนี้นะครับ บอยก็ได้กล่าวต่อนะว่าในวงเนี่ยมีศิลปินคุณภาพเสียงดีมากๆเลยแต่ละคนน่าสนใจหลายคนขอให้พี่น้องเนี่ยเปิดใจให้โอกาสน้องๆที่มาชมภาพรวมชมการแสดงโชว์ที่มีคุณค่าล้ำเรื่องที่ยังคง ความต้นตำรับเอาไว้นะฮะแล้วก็การเอาใจผู้ชมผสมผสานกับคำนิยม สมัยใหม่คือค่านิยมมาแหละผมไม่เอาเปรียบผู้ชมไม่เอาเปรียบเจ้าภาพแน่นอนครับทุกอย่างจะจัดสรรเองให้มีคุณภาพในทุกๆมิติผมทุ่มเทด้วยหัวใจแรงกายและทุนทรัพย์เปิดใจแล้วมาพิสูจน์ด้วยสายตาหูสายตาของตนเองนะครับ นี่ทางคุณบอยเขาก็ฝากบอกไว้นะครับหลายคนก็เข้ามาก็บอกโอ้ยไอดอลเลยคนนี้เชื่อว่าไม่มีมาตรฐานไหนมาวัดว่าแบบไหนคือเสียงดีแบบไหนคือเสียงไม่ดี ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจครับแต่เสียงดีไม่ดีขึ้นอยู่กับความชอบของคนฟังนักร้องมีหลายคนคนชอบก็ต่างกันแต่ละคนมีเสน่ห์ของตัวเองอย่าใส่ใจคำพูดเล็กๆน้อยๆเลยครับพี่อยู่มาได้ขนาดนี้มีทั้งเพลงดังมีทั้งเพลงที่เขียนเองสร้างศิลปินในวงกี่ร้อยคนผมก็ติดตามและชื่นชมผลงานตลอดนะครับอยากบอกว่าเก่งและเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนครับ สรุปก็คือบอยศิริชัยเนี่ย เขาเป็น inspiration ให้กับหลายคน คือ inspiration เนี่ย เราก็รู้ๆอยู่ว่าเนี่ยแหละคือแรงบันดาลใจ เขาเข้ามาในวงการเนี่ยกว่าเขาจะผ่าน จุดต่างๆมาได้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นด่านทดสอบชีวิตของเขาเนาะให้เขา คอยที่จะเรียนรู้ปนพักลักจำช่างสังเกตนะครับแล้วก็ดูงานของเขาต่างๆว่ามันจะมีอะไรบ้างมันจะต้องทำยังไงบ้างการทำงานเป็นอย่างไรการบริหารคือเขาผ่านช่วงนั้นมาหมดแล้วจนทุกวันนี้คือชิวๆเลย สบายๆเลยแล้วก็เป็นหัวหน้าที่แบบ ง่ายๆอ่ะฉันก็บอกว่าตัวฉันเสียงไม่ดีฉันก็บอกว่าตัวฉันเนี่ยคือไม่ได้เสียงร้องดีเด่นอะไรมากมายแต่ทุกวันนี้คือฉันมีเทคนิคของฉันนั่นก็คือการ ใช้ความจริงใจเล่นกับคนดู ไม่ยิงนะครับแล้วก็ entertain คนแล้วก็เวลาใครมาขอถ่ายรูปสังเกตง่ายๆเลยบอยจะไม่มีอาการชักสีหน้าหรือ หน้าตาของเขาค่อนข้างที่จะเป็นมิตรซะด้วยซ้ำนะครับเราเคยเห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยบอยมันใช้ได้ว่ะบอยโอเคอ่ะบอยดีอ่ะอะไรเงี้ยนะก็ ต้องเป็นกำลังใจแล้วล่ะแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบ พูดให้หลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยฉันไม่ได้หลงตัวเองนะฉันไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นคิดนะอย่ามาอวยฉันมากนะเพราะฉันก็เป็นของฉันแบบนี้เสียงร้องก็เป็นแบบนี้ไม่ได้ดีแต่พวกเราก็มีคุณภาพนะดูสิ วงของฉันมีใครบ้างที่ร้องเพลงได้ร้องเพลงดีกว่าฉันคือเขาต้องการให้เครดิตลูกน้องให้เครดิตคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของใจเกินร้อยเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารที่ดีมากๆแล้วก็เป็นหัวหน้าที่ดีจริงๆนะครับบอยศิริชัยเนาะ พูดเรื่องถึงเส้นทางละกันนะครับหลายคนก็บอกจริงๆอยู่ว่าเสียงคือส่วนสำคัญบนเส้นทางนี้นะแต่ความเป็นบอยศิริชัยที่มาได้จนถึงตอนนี้ไม่ใช่แค่ความโชคดีแต่สิ่งที่มีคือองค์รวมที่ดีในหลายๆด้านบุคลิกภาพหน้าตาความสามารถวาทศิลป์ในการพูดการรำการแสดงที่มีครบสำคัญที่สุดเลยคือมุมมองความคิดและทัศนคติที่มาจากภายในไม่มีมาตรฐานไหนวัดว่าอะไรคือดีที่สุดเชื่อไหมว่าหลายๆอย่างคนติดตามเพราะชื่นชมเพราะสิ่งนี้เห็นไหมครับเนี่ย ก็นะดูเอาไว้จำเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์บุคลิกประจำตัวใช่ไหมฮะบางคนมีเทคนิครำสวยฟ้อนเก่งแล้วก็ entertain เก่งพูดเก่งก็ว่ากันไปนะในองค์กรถ้าเราไม่รักกันองค์กรเราก็จะ ไปไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าองค์กรเรารักกันองค์กรก็จะพานำแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราพาให้พวกเราทั้งองค์กรไปประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณบอยศิริชัยด้วยที่กล้าที่จะออกมาพูดกล้าที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะถ่อมตนว่าตัวเองเป็นคนที่เสียงร้องไม่ดีอะไรหรอกแต่ บอยเป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ